ใช้ไฟฟ้าให้ปลอดภัยในภาวะน้ำท่วม ในช่วงหน้าฝนมักจะมาพร้อมกับภาวะน้ำท่วมบ้านเรือนที่อยู่อาศัย จึงจำเป็นต้องตรวจสอบระบบไฟฟ้า อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ให้ปลอดภัยจากการถูกน้ำท่วม และให้ความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัยนะคะ สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มีคำแนะนำดีๆ ในการใช้ไฟฟ้าให้ปลอดภัยในภาวะน้ำท่วม มาฝากกันค่ะ คำแนะนำแรกในช่วงก่อนน้ำท่วม ปลดเมนเบรกเกอร์ และย้ายอุปกรณ์ไฟฟ้าขึ้นที่สูง ไม่ให้น้ำท่วมถึง ส่วนในขณะน้ำท่วม บ้านสองชั้นควรมีเบรกเกอร์แยกแต่ละชั้น ปลดเบรกเกอร์ชั้นล่าง อย่าสัมผัสสวิตช์ไฟ และงดใช้ไฟฟ้าขณะตัวเปียก หรือสัมผัสน้ำ สำหรับบ้านชั้นเดียว ควรงดใช้ไฟฟ้า และย้ายออกจากบ้าน โดยห้ามใช้งานปลั๊กไฟ และสวิตช์ไฟฟ้าที่น้ำท่วมถึงเด็ดขาด เพราะความชื้นและน้ำเป็นสื่อไฟฟ้าได้ดีอาจทำให้ถูกไฟฟ้าดูดได้ง่าย สำหรับหลังน้ำท่วม ควรตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ โดยช่างผู้ชำนาญก่อนใช้งานค่ะ หากประชาชนมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทรสายด่วน หนึ่งหนึ่งสองเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ด้วยความห่วงใยพี่น้องประชาชน จากสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย